ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ดูทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนี่มาทำความรู้จักกับเรื่องราววุ่นๆและการก่อความวุ่นวายของบาร์โธโลมิโอจนไปกระตุกหนวดของผมแดงกันนะครับผมเรื่องราวของบาร์โธโลมิโอนี้นะครับมันก็ได้ถูกพูดถึงในปกของมังงะตอนที่ แปดร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึงตอนที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นเรื่องราวหลังจากที่บาร์โธโลมิโอนะครับแยกตัวออกมาจากพวกลูฟี่ซึ่งพวกบาร์โธโลมิโอนี้ก็ได้ไปเทียบท่าอยู่ที่เกาะแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อพวกชาวเมืองเห็นว่าโจรสลัดนี่กำลังจะมาเทียบท่าพวกเขานี่ต่างก็พากันตกใจและเมื่อเห็นดังนั้นชาวเมืองคนหนึ่งนี่ก็รีบใช้แมลงโทรสารนั้นติดต่อไปหาใครสักคนด้วยท่าทีที่แตกตื่นและเมื่อขึ้นมาเทียบท่าบาโทโลมิโอนี่ก็เล่นงานชาวเมืองตัวใหญ่คนหนึ่งจนลงไปนอนกองอยู่ที่พื้นและจัดการเผาเมืองบางส่วนไปด้วยเมื่อเห็นว่าสู้บาโทโลมิโอไม่ได้พวกชาวเมืองนะครับก็เลยยกธงขาวยอมแพ้หลังจากนั้นนี่บาโทโลมิโอนี่ก็ได้เอาสติกเกอร์แล้วก็เข็มกลัดรูปลูฟี่มาขายให้กับพวกชาวเมืองแต่ก็ไม่เชิงว่าขายหรอกมันเหมือนกับการบังคับซื้อซะมากกว่าแล้วจากนั้นสาวชาวเมืองคนหนึ่งก็ได้ชี้ไปที่ธงของกลุ่มโจรสลัดผมแดงเพื่อที่จะบอกพวกบาโทโลมิโอว่าเกาะนี้นี่อยู่ภายใต้การดูแลของสี่จักรพรรดิผมแดงนะเฟ้ยอะไรอย่างนี้แต่ทว่าแทนที่บาโทโลมิโอนั้นจะเกรงกลัวเขากลับเผาธงของผมแดงซะงั้นแถมยังพูดอีกว่าก็แค่สี่จักรพรรดิฉันไม่กลัวหรอกเฟ้ยส่วนพวกชาวเมืองนี่ต่างก็พากันตกใจทัดสวดตาดุนออกมาเมื่อเห็นว่าธงของผมแดงนั้นถูกเผาแบบนั้นแต่การเผาธงแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นการหยามเกียรติของโจรสลัดเป็นอย่างมากและในตอนนี้นะครับผมแดงก็รู้เรื่องวีรกรรมของบาโทโลมิโอเรียบร้อยแล้วและกำลังจะไปจัดการเรื่องที่บาโทโลมิโอนั้นก่อไว้ก็มารอดูกันต่อไปนะครับว่าบาโทโลมิโอนี่จะเป็นยังไงซึ่งมันก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกที่บาโทโลมิโอนี่จะไม่รู้ความสัมพันธ์ระหว่างลูฟี่กับผมแดงเพราะว่าลูฟี่นะก็ไม่เคยพูดเรื่องที่รู้จักกับผมแดงให้บาโทโลมิโอฟังก็มีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวทีนี้เรามาทำความรู้จักกับบาโทโลมิโอกันสักหน่อยสักหน่อยจริงๆนิดนึงคือเดิมทีนะครับบาโทโลมิโอนี่เป็นพวกมาเฟียไม่ใช่โจรสลัดนะครับแต่เมื่อสองปีก่อนที่เมืองโลกทาวบาโทโลมิโอนั้นได้ไปเห็นฉากที่ลูฟี่นะครับกำลังจะถูกบากี้นั้นประหารชีวิตโชว์ต่อหน้าสาธารณชนแต่ทว่าจู่ๆนะครับก็ได้มีสายฟ้านั้นผ่าลงมาพอดีแต่ทว่าลูฟี่นั้นกลับไม่เป็นอะไรเลยด้วยเหตุผลนี้นะครับก็เลยทำให้บาโทโลมิโอนั้นคลั่งในตัวลูฟี่เป็นอย่างมากคือจะเรียกว่าเป็นแฟนตัวยงของกลุ่มหมวกฟางเลยก็ว่าได้บาโทโลมิโอก็เลยออกเรือมาเป็นโจรสลัดเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับลูฟี่โดยฝีมือและผลบาเรียของบาโทโลมิโอนะครับมันก็เลยทำให้เขานั้นกลายมาเป็นโจรสลัดชื่อดังได้อย่างรวดเร็วและจนได้มาเจอกับลูฟี่ที่อยู่ที่เดสโรซานะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่อยู่ในภาคเดสโรซาครับก็คงจะเห็นแล้วล่ะว่าบาโทโลมิโอนี้ทำอะไรบ้างอยู่ที่เดสโรซาแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือตอนล่าสุดนี่แหละที่ว่าผมแดงนั้นกำลังจะไปจัดการเรื่องที่บาโทโลมิโอนั้นก่อไว้ก็ติดตามกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงสุดท้ายนี้ยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับผมสวัสดีครับ